สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ก็จะมาเล่าเว้าสู่กันฟังนะคะ เปิดอกเปิดใจนะคะ จากคนบ้านนอกนะคะ เป็นหยังจึงเว้าจั่งซี้นะคะ เพราะว่า ในการจัดทำคลิปของปุ๋ยนะคะ มันก็อาจจะมีคนชอบแล้วก็บ่ชอบ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าอันนี้ ก็คือคุณบ่มักบ่ชอบแล้วนะคะ คุณก็แค่กดข้ามไป แต่ว่าบ่แม่นมาด่ากันจั่งซี้นะคะ แล้วสิ่งสำคัญเลยนะคะ ชีวิตดิฉัน ชีวิตจริง ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของดิฉันนะคะ ฉันบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ใครพึงพอใจเบิ่งก็เบิ่งนะคะ ใครบ่ชอบก็บ่ต้องเบิ่งก็แค่นั้นเองค่ะ ฉันทำคลิปเพื่อ คนที่ชอบนะคะ คนบ่ชอบก็แล้วแต่ล่ะค่ะ เพราะว่าดิฉันบ่สามารถไปบังคับจิตใจผู้ใดได้ดอกค่ะ คนชอบก็ดู คนไม่ชอบก็กดข้ามแค่นั้นเองค่ะ ในเมื่อคุณไม่ข้ามดิฉัน ดิฉันก็ขอข้ามคุณแล้วกันนะคะ ในเมื่อคุณมาด่าฉันหลากหลายนะคะ ดังนั้นฉันก็สิแจกแจงให้คุณฟังนะคะ ในเมื่อคุณมากล่าวหาดิฉันนะคะ ด่าดิฉันว่าเป็นอีบ้านนอกนะคะ อีโง่นะคะ แล้วก็ เอาเรื่องส่วนโตมาเว้าประจานโตเจ้าของนะคะ รวมถึงหาว่าแต่งเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่ เกี่ยวกับลูกเลี้ยง แล้วก็ เรื่องสามี การที่สามีกราบนะคะ ไร้สาระจังสันจังซี่นะคะ หาว่าเฮาบ่มีปัญญาไปจากผัวใดนะคะ มีผัว มีฝรั่งเอาไปรับเลี้ยงก็ดีแล้วเพิ่นว่า คุณเอาสมองส่วนใดคิดคะ ดิฉันไม่ใช่ตัวคุณนะคะ เพราะคุณไปอยู่เมืองนอกตั้ง 25 ปีนะคะ สมองของคุณยังไม่มีการพัฒนานะคะ ยังมาด่าคนอื่นได้ นะคะ เพราะคนที่ไปอยู่ประเทศที่เจริญแล้วนะคะ ความคิดสติปัญญาของเขานะคะ ต้องมีการพัฒนานะคะ ในเมื่อคุณไม่ชอบ คุณก็ไม่ต้องดู แต่นี่คุณไม่ชอบ คุณก็ ยังตามมาตอแยนะคะ แล้วก็มาด่านู่นนี่นั่นนะคะ และรวมถึงหาว่า อะไรนะ ฝรั่งเลิกกันไปแล้วบ่มีไผเขามาเฮือนดอก หาว่าเมียเก่าของสามีนะคะ บ่มีไผเขามาดอก หาว่าดิฉันแต่งเรื่องนะคะ ดังนั้นดิฉันก็สิเว้าให้ฟังนะคะ ฉันถามคุณแน่ค่ะ ฝรั่งมันบ่มีหัวใจหรือ ฝรั่งมันบ่แม่นคนติ นะคะ ฉันจะบอกให้นะคะ อดีตเมียเก่า แม่ของลูกผัวดิฉันนี่มันถูกผัวดิฉันไล่ออกจากบ้านเองนี่ล่ะค่ะ มันก็ต้องมีความผิดอีหยังที่ร้ายแรงแล้วค่ะ ถึงไปแต่โตได้นะคะ ทั้งๆมีลูกกันสองคน อันนี้มันไม่ใช่เรื่องของดิฉัน ดิฉันจึงไม่อธิบายให้คุณฟังนะคะ อันนั้นมันเรื่องของเขาสองคน ถามว่าดิฉันฮู้บ่ฉันฮู้ค่ะ แต่มันบ่แม่นเกี่ยวนำดิฉันนะคะ และที่สำคัญ เขาเลิกกันนะคะ เป็น10 ปีแล้วก่อนที่จะมีดิฉันนะคะ พอมามีดิฉันนะต่อร่วมมาถึงตอนนี้เขาก็เลิกกันเป็น20 ปีแล้วค่ะ นะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของเขามันแตกหักตั้งแต่บ่ใส่ใจดูแลลูกแล้วค่ะ เพราะลูกเลี้ยงของดิฉันบ่มีผู้ใดเรียนจบสักคนนะคะ ทั้งๆที่แม่เขาก็บ่ได้เฮ็ดงานนะคะ ให้อยู่ดูลูกนะคะ สามีฉันทำงานส่งเสียทุกอย่างนะคะ แต่ลูกเต้านี่ก็ บ่เป็นลั่วเป็นไผ่เลยค่ะ บ่ได้ดิบได้ดี จนถึงคู่มือ แล้วถามว่าเป็นหยังเมียเก่าถึงมาเฮือนได้ก็เพราะว่าลูกเลี้ยงดิฉันมันอยู่นำดิฉันไงคะ เขาก็มาหาลูกเขาสิคะ แล้วมานี่ ก็มาแต่งโตโย ยั่วนะคะ นุ่งน้อยห่มน้อยนะคะ ดิฉันน่ะ บ่ฮู้สึกฮู้สาหยังดอกค่ะ ดิฉันเห็นแล้วฉันก็สังเวชเวทนาค่ะ เพราะหยัง ต่อให้พยายามเฮ็ดจั่งใดนะคะ คนบ่เอาเขาก็บ่เอาดอกค่ะ อย่างดิฉันนี่เลิกกันไป3 เทื่อนะคะ ฉันไปอยู่เมืองไทยเด้อค่ะ นะคะ ไปทำมาหากินของฉันเองนะคะ สามีของดิฉันก็ดันทุลังไปตามอยู่เมืองไทยนะคะ ปีหนึ่งไป3 เทื่อนะคะ ไปสู่ปี3-4 ปีนะคะ 4 ปี ปีหนึ่งไป3 ครั้งเพื่อไปง้อดิฉันนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเขาเฮ็ดงานนะคะ ยามว่างเขาก็ไป นะคะ ดังนั้นดิฉันกลับมานี่ คนเฮาเฮ็ดโตให้มีค่านะคะ วางโตดี วางตัวดีนะคะ มันก็มีคุณค่าเสมอค่ะ อยู่ไสไผกะฮักค่ะ ขนาดแต่เลิกไปแล้ว เขาก็ไปตามมาค่ะ และสิ่งสำคัญสู่สิ่งทุกอย่างนะคะ เรื่องของดิฉันนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นของดิฉันนะคะบ่เกี่ยวนำใครนะคะ ดังนั้นบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ บ่ต้องมาด่าอีบ้าอีโง่อีไร้สาระบ่มีประโยชน์นะคะ หาว่าเฮ็ดคลิปบ่มีประโยชน์ ในเมื่อคิดว่าบ่มีประโยชน์ก็บ่ต้องมาเบิ่งค่ะ ดิฉันก็ทำคลิปให้สำหรับคนที่คิดว่ามันมีประโยชน์มีสาระนะคะ และสิ่งสำคัญเลยดิฉันเป็นคนยอมรับในตัวเจ้าของ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ยอมรับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะคะ และการที่ดิฉันเอาเรื่องครอบครัวของดิฉันมาเว้านะคะ ดิฉันบ่อายดอกค่ะ และฉันก็บ่ได้ประจานตัวเองนะคะ ถ้าคุณสิคิดว่าประจานก็แล้วแต่ค่ะ เพราะดิฉันบ่แคร์ค่ะ เพราะว่าการที่ฉันเว้าให้ฟังนี่ก็คือ อยากให้มันเป็นภาพสะท้อนสังคมไงคะ คุณก็สามารถมองได้หลากหลาย หลากหลายแง่ หลากหลายคลิปที่ดิฉันทำออกไป และการที่สามีกราบขอโทษดิฉัน เพราะว่าดิฉันเคยสอนนะคะว่าเป็นคนไทยนะคะ การกราบหนึ่งครั้งนี่นะคะบ่แบมือนี่ มันคือการขอขมาค่ะ ถ้าเจ้าของคิดว่าเจ้าของผิดอีหลีนะคะ สามีดิฉันฮู้นะคะสำนึกได้เขาก็กราบขอขมาก็แค่นั้นเองค่ะ และฉันเป็นผู้ที่เจริญแล้วในเมื่อฮู้จักขอโทษดิฉันก็ต้องฮู้จักให้อภัยค่ะ ถามว่าเจ็บบ่ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเจ็บหลายค่ะ แต่ว่าคนเฮามันเคยอยู่นำกันมานะคะ ความฮัก มันย่อมมีนะคะ ความฮักความผูกพันความดี ที่สามีเฮ็ดให้มันย่อมมีค่ะ มันถึงก่อเกิดถึงการให้อภัยนะคะ แล้วก็บ่แม่นว่าดิฉันบ่สามารถไปจากสามีได้นะคะ และดิฉันบ่จำเป็นให้ฝรั่งเอาไปเลี้ยงนะคะ คุณกรุณาเข้าใจเสียใหม่ด้วยนะคะ คนอย่างดิฉันหาเลี้ยงตัวเองมาแต่7 ขวบแล้วนะคะ เพราะว่าหุงข้าวเองเฮ็ดกับข้าวดูแลเนาะลูก บ่แม่นลูก ดูแลน้อง นะคะ สองคน ฉันอยู่ตามลำพังค่ะตั้งแต่อายุ7 ขวบ นะคะ น้อง ก็เสมือนลูกของดิฉันนะคะ ฉันกล่าวเว้าได้เลยเพราะฉันเลี้ยงเขามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหวย เพราะว่าพ่อแม่ฉันนั่นหย่าร้างกันตั้งแต่เด็กน้อย เดี๋ยวคืนดีกัน เดี๋ยวหย่ากันยามกินเหล้าก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ตีกันเป็นเรื่องปกติจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันเซานะคะ ถามว่าดิฉันฮักครอบครัวดิฉันบ่ฉันย่อมฮักอยู่แล้วค่ะพ่อแม่ไผไผก็ฮัก แต่การที่เฮาเอามาเว้าจั่งซี้ก็คือให้เยาวชนหรือว่า คน ที่พบเห็นนะคะ มองแล้วก็สะท้อนนะคะ เพราะว่าฉัน แน่ใจแน่นอนเลยล่ะค่ะว่า หลากหลายครอบครัว ต้องมีคนใดคนหนึ่งแหละที่มีชีวิตที่คล้ายกันนำดิฉันนะคะ ดังนั้นการแชร์กันเอาเรื่องของเจ้าของมาเว้า นะคะ หนึ่งเลยนะคะ เพื่อหาหมู่หาพวกนะคะ ให้กำลังอกกำลังใจกันซึ่งกันและกันนะคะ เว้า เรื่องเข้าใจกัน มันก็ไปนำกันได้ค่ะ บางครั้งเฮาท้อเฮาเหน็ดเหนื่อยกับปัญหา พอเฮามาเจอคนที่เขามีปัญหาคล้ายคลึงกับเฮา หรือบางคนอาจสิหนักกว่าเฮาหรือบางคนอาจสิน้อยกว่าเฮาแต่ว่าก็เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันก็ใจจื้นแม่นบ่คะ มันก็มีแรงที่จะย่างต่อไป นี่แหละค่ะ เป็นหยังถึงเฮ็ดคลิปนะคะ ดังนั้นการเฮ็ดคลิปหลากหลายคลิปนะคะ มันก็มีทั้งสาระมีทั้งประโยชน์นะคะ แล้วก็มีทั้งบันเทิงก็แล้วแต่ค่ะปะปนกันไป ถ้าผู้ใดคิดว่ามันมีประโยชน์ มีสาระมักก็เบิ่งบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งก็แค่นั้นเองค่ะบ่ต้องมาด่าแบบซี้ดอกค่ะ แล้วคุณก็บอกเองนะคะ ว่าคุณน่ะก็เป็นคนบ้านนอกนะคะ แต่คุณมาด่าฉันว่าอีบ้านนอกนี่ มันหมายความว่าจั่งใดด่าโตเจ้าของแม่นบ่คะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องพยายามมาคอมเมนต์หรือมาด่าอะไรอีกนะคะ เพราะว่าคนที่เห็นข้อความก็อาจจะเป็นดิฉันคนเดียวนั่นแหละค่ะ ถ้าว่ามันบ่ถูกกักเอาไว้นะคะ และฉันก็สิบ่อนุมัติข้อความของคุณนะคะ และฉันก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังค่ะ เพราะว่าคุณบ่ได้มาให้ข้าวดิฉันกินนี่ค่ะ เพราะว่าฉันเดือดร้อนนู่นนี่นั่นนะคะ คุณก็บ่ได้มาเป็นคนซอยนะคะ ฉันมีแต่ทำหาด้วยสองมือของดิฉันเองนี่แหละค่ะ ดังนั้นดิฉันไม่เดือดร้อนกับคำที่คุณมาด่านะคะ แต่ว่าฉันก็มาเว้าเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ ในเมื่อคุณมาวิจารณ์มาด่าฉันเนี่ย นู่นนี่นั่นหลากหลายนะคะ ฉันก็จะแจ้งให้คุณฟังว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ มันเป็นเพราะหยังและมันเป็นจั่งใดนะคะ แล้วฉันขอฝากบอกถึงคุณเลยนะคะ ว่าคนอย่างดิฉันนะคะ ไม่จำเป็นให้ผู้ชายมาเลี้ยงนะคะ ดิฉันมีมือสองมือค่ะ สามารถทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองได้ค่ะ ในเมื่อชีวิตในวัยเด็กฉันโคตรลำบากนะคะ ฉันยังเลี้ยงน้องโตมาได้นะคะ ส่งเสียน้องก็เรียน ถึงจะไม่จบปริญญาตรีแต่ก็จบปวชนะคะ ฉันก็ถือว่า ฉันนั่นส่งเสียให้เขาเรียนสูงสุดละค่ะ จริงๆมันสามารถเรียนจบปริญญาอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่รักดีเองนะคะ อันนั้นมันก็เรื่องของมันค่ะ มันบ่แม่นเรื่องของดิฉันนะคะ แล้วครอบครัวผู้ใดไผก็ฮัก ถามว่าการที่เฮาเอาเรื่องครอบครัวเจ้าของมาเว้านี่ โดยเฉพาะพ่อแม่เฮานี่ ฉันแค่อยากให้กำลังใจคนหลากหลายคนที่อาจจะประสบปัญหาแล้วก็มีครอบครัวคือกันอย่างฉันนี่ ว่าอย่าไปนึกท้อแท้ใจกับการที่มีพ่อแม่จั่งซี้ ต้องทำตัวยอมรับให้ได้ แล้วก็พยายามค้นคว้าหาความรู้แล้วก็ดิ้นรนสู้ชีวิต ทำมาหากินสักวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณพากันคิดนะคะ ฉันก็หวังว่ามันสิมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ดังนั้นปุ๋ยนั่นบ่ได้แคร์กับคำที่คนอื่นดูถูกที่มาด่าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ แต่ว่าในเมื่อเขากล่าวหามาจั่งซี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของหลักกฎหมาย กฎหมายแต่ละประเทศมันบ่คือกันเด้อค่ะ อย่างลูกเลี้ยงนี่ ถ้าวัยเขายังบ่ทันครบกำหนดนี่ ถ้าสามีภรรยาหย่าร้างกันนะคะ คนเป็นพ่อนี่ ก็ต้องส่งเสียนะคะ จนถึงเขามีงานการเฮ็ดนะคะ เนี่ย อย่างในหมู่บ้านปุ๋ยนี่มีอยู่สองคนนะคะ สามีภรรยาเลิกกัน ลูกนะคะฟ้อง พ่อก็ต้องส่งเงินให้ซุเดือน จริงๆแล้วเขาก็เรียนจบแล้ว แต่ว่าเขาขี้คร้านนี่ค่ะบ่อยากเฮ็ดงาน คนเดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งซี้ค่ะ ก็เลยฟ้องนะคะ ให้พ่อเป็นคนส่งเสียนะคะ แล้วทีนี้ในการหลักการจ่ายเงินในแต่ละรายเดือนนะคะ มันก็ต้องเบิ่งด้วยค่ะว่า พ่อมีกิจการหรือว่าเป็นคนรับจ้าง การจ่ายมันก็แตกต่างกันไปค่ะ นะคะ อันนี้ก็ฝากนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะมาถามนู่นนี่นั่นปุ๋ยก็บ่สามารถจะระบุได้หรอกค่ะ เพราะว่าขั้นต่ำน่ะ มันมีกำหนดอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ละคนน่ะ รายได้กิจการ ของแต่ละคนมันบ่คือกัน รายได้ก็แตกต่างกันออกไปของแต่ละคน ดังนั้นการจัดจ่ายแต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องพยายามสร้างไอดีขึ้นมาใหม่แล้วก็มาด่าทอนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะการด่าของคุณมันก็เสมือนสะท้อนกระจกตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ เหมือนคุณด่าตัวเอง เพราะว่าฉันไม่รู้สึกสะทกสะท้านนะคะ เพราะคุณไม่ได้ไม่ให้ดิฉันกินนะคะ เพราะว่าดิฉันต้องบล็อกคุณเพราะอะไร เพราะว่าดิฉันถือว่าเวลาของดิฉันมีค่านะคะ เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะคะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาแจกแจงให้ฟังนะคะสำหรับการที่มากล่าวหานู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างนะคะ ขอให้คุณจงจำไว้ว่าดิฉันทำคลิปเรื่องทุกเรื่องที่ดิฉันพูดนะคะ ถ้าเป็นชีวิตครอบครัวมันเกิดจากชีวิตจริง และมันเป็นเรื่องของดิฉันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ แล้วก็ดิฉันพูดไปก็ไม่ได้ละอายหรือกระดากปากอะไรหรอกค่ะ คุณไม่ต้องมาด่าแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นชีวิตจริง ดิฉันยอมรับสิ่งที่ฉันเป็นและสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ และผู้ที่มีสติปัญญาและก็เจริญแล้วนะคะ เขาจะไม่มาต่อปากต่อคำแบบนี้หรอกค่ะ มาด่า สมมติว่าชอบด่าใช่ไหมคะ คุณด่าบรรทัดหนึ่งคุณก็ไปแค่นั้นก็จบ พอเขาตอบไปหนึ่งบรรทัดก็จบ แต่นี่ไม่ใช่ร่ายมาหน้า1 A4 นะคะ พอเขาตอบแจ้งให้คุณไปคุณก็หน้ามึนนะคะ คุณก็ร่ายมาใหม่อีกนะคะ ดังนั้นขอฝากไว้ณตรงนี้เลยนะคะว่าชอบก็ดู ถ้าคิดว่ามันมีสาระ ถ้าอย่างคนคนนั้นคิดว่าไม่มีสาระ และหาว่าคนที่มาดูคลิปของดิฉันไม่มีสมอง อันนี้ก็ ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับคุณดีค่ะ เพราะว่าการทำคลิปมันก็มีทั้งสาระและก็สะท้อนสังคมให้เป็นกรณีศึกษา เพราะว่าบางคนที่ไม่เคยมาอยู่เมืองนอกเขาก็จะได้เห็นหลากหลายมุมนะคะ ว่าการใช้ชีวิตเมืองนอกมันเป็นยังไงนะคะ การมีสามีฝรั่งมันยุ่งยากลำบากใจแบบไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ